สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel นะคะ วันนี้เรามาทำผัดผักกันค่ะ ผัดผักปลังใส่หมูสามชั้นค่ะ ผักปลังนะคะเป็นผักยอดโปรดของเราค่ะ เพราะว่าช่วยในการระบายท้องผูกช่วยการขับถ่ายง่ายขึ้นค่ะ เราเห็นที่ไหนเมื่อไหร่เราซื้อทันทีค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีขายทุกวันค่ะ วันนี้ก็เลยจัดเลยค่ะ ไปตลาดได้มา2กำค่ะกำละ10 บาทได้มา2กำผัดหมดเลยทั้ง2กำค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหมู3ชั้นกันเลยค่ะ จริงๆไม่ต้องใส่หมูก็ได้นะคะ แต่ว่าหมูที่หั่นอยู่นี่ก็คือเอาให้ลูกสาวกินส่วนเราจะกินผักค่ะ วันนี้หมู3ชั้นราคาถูกนะคะ ได้176 บาทค่ะ ไปซื้อที่บิ๊กซีค่ะ ทุกทีเห็น200 300แพงค่ะ ไม่ซื้อวันนี้เห็นก็จัดมาเลยค่ะ2โล ใส่ตามปริมาณที่ลูกสาวเขาจะกินค่ะ หมู3ชั้นนะคะ ให้เขาอิ่มค่ะ ผักเขาก็กินค่ะ แต่กินส่วนน้อย ส่วนมากกินหมู ก็หั่นหมูคำโตๆให้เลยค่ะ ส่วนแม่กินผักปลังค่ะ ชอบมาก ช่วยในการขับถ่ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อีกหนึ่งวัตถุดิบนะคะ นี่วัตถุดิบทั้งหมดค่ะ ที่เราเตรียมมีแค่นี้ค่ะ ผัดผักปลังใส่หมู3ชั้นค่ะ นี่คือผักปลัง20 บาทที่เราซื้อมานะคะ2กำค่ะ ได้เยอะมาก วัตถุดิบก็จะมีหมู3ชั้น ผักปลัง กระเทียมพริกทุบนะคะ ส่วนถ้วยนี้นะคะเป็นซอสปรุงรสค่ะ ก็จะใส่น้ำตาลทรายชูรส ซอสฝาเขียวค่ะ เป็นถ้วยซอสสำหรับผัดนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ เต้าเจี้ยวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ มีแค่นี้ค่ะ เครื่องปรุงของเราไม่ใช่แค่นี้นะคะ มีเยอะ น้ำตาลทราย ชูรส ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว เต้าเจี้ยว แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ เราใช้ในเครื่องครัว เครื่องปรุงรสในครัวที่มีค่ะ ใครจะใช้ผงปรุงรสสำเร็จรูปอย่างเดียวก็อร่อยได้ค่ะ กับน้ำตาลนะคะ ความหวาน เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยค่ะ ใส่หมู3ชั้นลงไปเลยค่ะ ผัดให้สุกก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่กระเทียมกับพริกทุบลงไป พริกทุบหมายถึงว่าเราไม่ได้โขลกนะคะ เราทุบเอา ผัดหมูให้หอมๆแล้วก็สุกก่อนค่ะ ถ้าเราใส่พริกกระเทียมลงไปก่อนนะคะ ก็จะไหม้ ต้องใส่ตามหลังค่ะ ยังไงก็หอมค่ะ เราจะผัดให้หอมก่อนแล้วเราค่อยปรุงรสค่ะสำหรับกระเทียมนะคะ ส่วนหมูก็ต้องหอมก่อนค่ะ หมูคำโตๆเลยนะคะ หมูสุกแล้วใส่กระเทียมกับพริกทุบลงไปค่ะ ผัดให้กระเทียมหอมๆนะคะ ผัดจนกระเทียมหอมค่ะ กระเทียมหอมแล้วก็ใส่ซอสปรุงรสที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ เรียกว่าน้ำซอสนะคะ น้ำซอสที่เราใส่เครื่องปรุงรสทั้งหลายลงไปค่ะ รวมๆกันเพื่อประหยัดเวลาในการมาใส่ตอนผัดค่ะ ไม่ต้องอันนั้นทีอันนี้ทีค่ะ ก็คือใส่รวมเป็น1ถ้วยมาเลยค่ะ จะใส่ปริมาณเท่าไหร่ก็ใส่ลงถ้วยรวมกันมาเลยค่ะ เทคลุกครั้งเดียวเรียบร้อยค่ะ เมื่อกระทะจะไหม้แล้วก็เอาน้ำนะคะ น้ำสะอาด เทราดถ้วยที่เป็นน้ำซอสค่ะ แล้วก็เทลงอีกทีหนึ่งค่ะ เป็นการล้างน้ำซอสเอาออกมาให้หมดค่ะ หอมๆค่ะ เสร็จแล้วใส่ผักปลังของเราลงไปค่ะ ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบผัดก็ลวกจิ้มเฉยๆก็ได้ค่ะ คนที่รักสุขภาพนะคะ กินเมนูนี้เลยค่ะ แต่ไม่ต้องใส่หมูนะคะ ใส่ผัดผักปลังอย่างเดียวค่ะ เหมือนผัดผักบุ้งค่ะ ผัดผัดคลุกๆค่ะ ให้ผักสลดค่ะ ใครชอบผักสุกๆก็ผัดนานหน่อยค่ะ ใครชอบผักแบบยังกรอบๆอยู่ก็ ผัดคลุกๆให้เข้ากันนะคะ ให้เขาสลดแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ผักสลดแล้วค่ะ หอมน่าทานมากค่ะ สำหรับเรานะคะชอบเป็นผักที่กำลังกรอบอยู่ค่ะ ผักสลดนิดหน่อยค่ะ จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วปิดไฟค่ะ พร้อมที่จะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูมื้อเย็นมื้อนี้นะคะ ผัดผักปลังใส่หมูสามชั้นค่ะ หอมอร่อยมาก เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูผัดผักปลังใส่หมูสามชั้นค่ะ ลองทำดูนะคะ อร่อยมาก สำหรับผักตัวนี้ลวกจิ้มก็ได้ ผัดผักก็ได้ เหมือนผักบุ้งเลยค่ะ สำหรับเมนูผัดผักปลังใส่หมูสามชั้นในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กินดี Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ